สวัสดีค่ะ แก้มเองนะคะ และวันนี้แก้มก็มีไอเทมดีๆมาแชร์ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ Pink by Pure Beauty นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าแบรนด์นี้เขาเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ ทุกคนอย่างที่เราได้รู้กันว่าประเทศเกาหลีเนี่ยนะคะเขามีความโดดเด่นแล้วก็เป็นผู้นำทางด้านการดูแลสุขภาพผิว ให้สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ ซึ่งเจ้าแบรนด์ Pink by Pure Beauty นี้นะคะ เขาก็จะเน้นไปทางทำให้ผิวของเราชุ่มชื่น ฉ่ำน้ำดู glow นะคะ แล้วก็กระจ่างใสอมชมพูนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ แก้มก็จะนำมาแนะนำทั้งหมด 4 ไอเทมด้วยกันนะคะ ซึ่งทั้ง 4 ไอเทมที่แก้มมาแนะนำวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เขาชื่อแบรนด์ Pink by Purity Packaging เขายังน่ารักมากๆอีกด้วยนะคะ แล้วก็สีชมพูตามชื่อแบรนด์ด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาตินะคะ โดยประกอบไปด้วยดอกไม้นะคะ สีชมพู 3 ชนิด จะประกอบไปด้วยดอกพีชค่ะ ดอกซากุระ และสุดท้ายก็จะเป็นกุหลาบสีชมพูนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งดอกไม้ทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ เขาก็จะอุดมไปด้วยสาร antioxidant นะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นกระจ่างใสเปล่งปลั่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็ยังจะช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวให้เราทำให้เราปกป้องผิวจากมลภาวะได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้แก้มจะพาไปดู 4 ไอเทมนะคะ ไอเทมแรกนะคะจะเป็น Pink by Purity นะคะ So Soft Foam Cleanser นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่จะช่วยให้ทำความสะอาดล้ำลึกโดยที่ไม่ทำร้ายผิวหนังของเรา ล้างไปแล้วนะคะ หน้าก็ไม่แห้งตึงซ้ำยังทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ สำหรับไอเทมต่อไปนะคะจะเป็น Pink by Purity So Glow Essence นะคะ เป็น Essence เนื้อบางเบานะคะ เวลาใช้นะตัวนี้จะเป็นตัวเตรียมผิวได้อย่างดีเลยนะคะ เตรียมเพื่อรองรับครีมบำรุงขั้นต่อไป เนื้อบางเบาซึมซาบเร็วนะคะทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ส่วนไอเทมต่อไปนะคะจะเป็น Pink by Purity นะคะ So Light Dewy Lotion Mist นะที่บอกไปนะคะเขามีความเป็นสเปรย์นะคะ เวลาใช้เราแค่เปิดฝาเราก็จะฉีดไปบนผิวแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยได้เลย ถือว่าใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ให้ผิวเรากระจ่างใสอมชมพู ดูฉ่ำน้ำแบบสาวเกาหลีนั่นเองค่ะ และสุดท้ายที่แก้มอยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือพุดดิ้งครีมค่ะ เขาเป็นครีมเนื้อพุดดิ้งที่ช่วยบำรุงผิวของเรานะคะทำให้ผิวของเรานะคะ เรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื่นกระจ่างใส เขาจะมีเนื้อเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวแก้มให้ดูนะ นี่ค่ะ เนื้อเขาเป็นพุดดิ้งสีชมพูนะคะ เวลาที่ทาไปบนผิวหน้าก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมซาบเร็ว แล้วก็ทำให้ผิวของเรากระจ่างใสอมชมพู ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะทุกคน โดยทุกไอเทมที่แก้มนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ ด้วยสารสกัดที่มาจากธรรมชาติอย่างที่แก้มบอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าเขาสกัดมาจากดอกไม้นานาชนิดนะคะ และเขายังปราศจากสารก่อการระคายเคืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาราเบนนะคะ ลาโนลิน แอลกอฮอล์นะคะ ตอนนี้เขาไม่มีเป็นสารก่อการระคายเคือง เพราะฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถซื้อมาลองใช้กันได้นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่อยากจะมีผิวชุ่มชื่นกระจ่างใสดู glow อิ่มน้ำแบบสาวเกาหลีนะคะ ก็หาซื้อมาลองใช้กันได้ที่วัตสันทุกสาขาค่ะ และหวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นตัวเลือกดีๆให้กับทุกคนในการหาสกินแคร์บำรุงผิวหน้านะคะสำหรับวันนี้แก้มก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ